สวัสดีครับ ชาวบอลเต็มแม็กวันนี้คลิปพิเศษฮะออกมานอกสถานที่วันนี้ผมมาบ้าน เรียกว่านักพากย์หรือว่าเป็นพิธีกรเป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็นนักจัดรายการกีฬาชื่อดังที่เป็นตำนานก็คือพี่โทนคุงครับเขาบอกเขาเนี่ยเป็นคนปลุกปั้นทัวร์นาเมนต์ eFootball หรือว่า e-League ของเรานะครับบอกเขาเนี่ยทำงานมาตั้งแต่สมัยแรกแล้วก็ปั้นนักแข่งดีกรีแชมป์ประเทศไทยถึงสองคนก็คือพ่อลูกพี่โยกับน้องยีนนะฮะวันนี้ผมเลยพาเจ้าตัวมานี่เลย สวัสดีครับ มาบ้านพี่โทนคุงเขาบอกว่าโทนคุงเป็นคนปั้นคุณสองคนจริงไหม
อ่าก็อาจจะต้องไปฝากจากปากเจ้าตัวเองครับ
จริงไหมพี่โยจริงไหม
ก็คิดว่าจริงแหละครับ เพราะว่าถ้าไม่ได้พี่โทนก็จะไม่มีสองพ่อลูกที่ชื่อโยแล้วก็ยีนครับ
โอ้โหถ้าดีกรีขนาดนี้อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปคุยกับโทนคุงว่าเขาเนี่ยปั้นสองคนนี้จริงหรือเปล่าครับเอาละตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในบ้านของบุคคลที่เขาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นคนปั้นสองพ่อลูกนี้พี่โทนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เออ จริงไหมคุณปั้นสองคนนี้
ก็ให้เขาพูดเองดีกว่า ผมพูดไปมันก็จะดูว่าแบบไอ้ผมเคลมหรือเปล่าผมผมพูดแบบว่าเกินจริงหรือเปล่า
เอาเหรอ เออ แต่คุณพ่อว่าไงคุณพ่อพี่โยว่าไง
เอ่อก็เรื่องจริงนะพี่โทนครับปลูกปั้นน้องยีนมาครับแล้วก็ปลูกปั้นผมด้วยนะ จริงๆฮะ
อืม
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นนะ
อีลีกครั้งแรก ตอนนั้นเนี่ยจัดที่เอ่อเอสพนาด
เออ โรงหนังโรงหนัง
โรงหนังเอสพนาดแล้วผมเนี่ยเป็นพิธีกรแล้วก็พากย์ด้วย
อ่า ครับ
นะแล้วผมก็ก็ก็พากย์ตอนนั้นคุณโยเนี่ยเขาอยู่ทีมชัยนาท
เป็นนักแข่ง
ทำให้เราเปิดโลกทัศน์ว่าเฮ้ยคนเล่นเกมจริงๆเนี่ยผมมันมีคนแบบว่าทุกเพศทุกวัยยิ่งรู้ว่าเขาเป็นทหารเนี่ย
อืม
เราก็เอ้ยโหยเล่นเกมด้วยเหรอวะ
อืม
อันนี้ก็เห็นยีนเนี่ยมาเชียร์
เดี๋ยวคุณพ่อ
มาเชียร์คุณพ่อตอนนั้นผมก็เรียกเขาว่าเฮียคือ character มันดูเป็นเด็กอ้วนๆน่ารักขาวๆไงแบบว่าแบบมันเหมือนเฮียเป็นเฮียตัวน้อยอะไรอย่างเงี้ยแต่เด็กคนนี้มัน
อ่า
ไฟกล้องไฟกล้อง
สู้อ่ามันไฟกล้องสู้กล้องแซวอะไรไปมันก็ชอบหัวเราะอึกอักอึกอักอะไรเงี้ยผมแต่ก็ไม่คิดว่าแบบเขาจะแบบมาเล่นเกมได้เก่งเพราะตอนนั้นเนี่ยตอนตอนที่ผมยังพากย์อยู่เขายังไม่ได้มาเป็นนักแข่ง
เออ อืม
ตอนนั้นเนี่ยคุณโยเนี่ยเป็นนักแข่งอยู่ทีมชัยนาทแต่ผมก็เห็นแล้วความลำบากของพ่อลูกคู่นี้เพราะยุคนั้นมันจะมีเรื่องของการไปเล่นในบ้าน
ครับ อืม
ชัยนาทเล่นในบ้านเขาก็ต้องกระเตงกันไปสองคนพ่อลูกฝนตกนะไปเจออากาศร้อนบ้างอะไรบ้างแล้วตอนนั้นชัยนาทแข่งเนี่ยห้องเป็นตู้คอนเทนเนอร์
อ่า
บางทีมาแข่งข้างนอกลมพัดฝนจะตกไอ้พวกที่ไปแข่งด้วยกันก็ต้องมันยืนจับลม
<laughs> เออ
คือมันเป็นการต่อสู้ของแบบว่า
ยุคแรกยุคแรก
ยุคแรกของ e-sport ในบ้านเราที่แบบว่าแม่งอะไรที่มันเป็นเริ่มตั้งต้นเนี่ยมันมันก็จะเหนื่อยยากเย็นซึ่งผมก็
เออ
respect คนเหล่านี้ว่าคืออยู่ในยุคสารตั้งต้น
อืม อืม
อ่าถ้าไม่มีคนเหล่านี้ที่อยู่ในยุคสารตั้งต้นในวันที่เราวันที่ผมก็รู้ว่ามึงจะไปกันรอดบอกว่า
อืม
เอาพูดกันตรงๆว่าแบบมีคนพูดกับผมว่าพี่
ปีเดียวจบอย่างเงี้ย
ปีเดียวจบวินนิ่งมันเกมคนแก่
เออ
กลุ่ม community ของเปสบ้านเราเนี่ยมันยืนหยัด ด้วยคนกลุ่มเล็กๆกลุ่มหนึ่งที่มันใจรักอ่ะ
อืม
ที่ทำให้ผมแม่งทึ่งทึ่งมากเลยนะ
อืม
ตอนนั้นมันมีตาเลยนะที่ชอบไปจัดแข่งแล้วก็ที่แกอยู่เล่นล้านนาวีอ่ะ
ทีมครับ
พี่ยิม
ยิ้มบางแสน
ยิมบางแสน
แต่
อ่า
ที่เขา
ใช่ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ชอบจัดแข่งที่บ้านแล้วก็แล้วก็แม่งมีขนมจีนมีอะไรเลี้ยงกันเหมือนไปเหมือนมึงมึงเหมือนเหมือนเหมือนบ้านมึงมีงานบุญ
เหมือนเหมือนชวนเพื่อนมาเล่นเกม
ซึ่งเรื่องราวเหล่านี้ ผมมารู้หลังจากที่ผมเป็นพิธีกรแข่งกันแล้วก็มีกินข้าวผลการแข่งขันช่างแม่งแต่กูอยากให้
เออ เน้นมิตรภาพ
เอากลับมาที่เรื่องความภูมิใจผมภูมิใจว่ะเพราะผมไม่คิดว่าไอเด็กที่ผมนั่งที่มันตามพ่อมาเล่นน่ะ
แซวขำๆนะ
แซวขำๆเนี่ยเพื่อเป็นในบากิอ่ะในการ์ตูนเรื่องบากิอ่ะภารกิจของบากิแม่งคือต้องโค่นพ่อตัวเอง
ต้องปราบพ่อให้ได้
ซึ่งวันนี้ไอ้ยิมคือบากิ
อืม
มันคือบากิซึ่งมันไม่ใช่ว่าเรื่องอกตัญญูมันมันเราพูดกันเล่นหมายความว่าเฮ้ย
พิสูจน์ตัวเอง
พ่อชอบพ่อมี passion ผมอยากมันเหมือนพี่ไพโรจน์พ่วงจันทร์กับทิติพันธ์พ่วงจันทร์ไอโยอ่ะมันก็เหมือนพี่ไพโรจน์มันก็เก่งมันก็เก่งในเลเวลของมันแล้วอ่ะเปรียบไปมันคือไพโรจน์พ่วงจันทร์และไอเนี่ยมันคือไอ้นิวทิติพันธ์
ก็เป็นนัก อ่า ครับคือต้องต้องอยากจะพิสูจน์ตัวเองเพื่อให้แบบ
เออ
อ่า ให้อาจจะ
ซึ่งถ้ามันอ่าอย่างน้อยนิวทิติพันธ์วันหนึ่งมันไปถึงเจลีกได้มันอาจจะข้ามไปในสิ่งที่อ่าด้วยความที่พ่ออายุมากแล้วยังข้ามไปไม่ถึงแต่ไอยีนอ่ะมันอายุน้อยที่มันจะมันจะไปตรงนั้นผมก็ดีใจที่มันเป็นแชมป์ประเทศไทยนอกจาก
พ้นเงาพ่อเออ อืม
pro player แล้วเนี่ยในอนาคตมันเป็นนักพากย์บอลได้
อืม
เพราะมันรู้ตัวผู้เล่นมันรู้ตัวอ่าต่างๆรู้ skill นักบอลคือ
แล้วถ้าน้องขึ้นมาเป็นนักพากย์เราตกงานนะเราสองคนอะ
อย่าใช้คำว่าเราเพราะว่ากูคือตำนาน
<laughs>
กูคือโทนคุง
เออ
คือกูไม่ตก
อะไร
อย่าใช้คำว่าเรา
ไม่ตกไม่ตกเขาตำนานตำนาน
โอ้โห เอาวันนี้ก็เลยชวนสองพ่อลูกมาสอนพี่โทนหน่อยพี่โทนเนี่ยเขาเป็นนักพากย์เป็นพิธีกรใช่ไหมอาจจะไม่ได้ถนัดกับการเล่นเกมก็เลยให้สองพ่อลูกมาสอนมันมีท่าที่เป็นท่าไม้ตายของเกมนี้อยู่คือท่า double touch knock on ดูซิว่าพี่โทนเนี่ยจะทำได้เร็วขนาดไหนอ่ะท่าแรกวันนี้ที่ยีนซุยจะมาสอนพี่โทนชื่อท่าว่า
จำสอนว่าชื่อว่า knock on ครับผม
knock on มันคือมันคือท่าอะไรฮะ
น็อกออน
คืออ่า skill อ่าเป็นเหมือนไอ้นี่ครับ skill เพิ่มความยิงแรงของไอ้เนี่ยในเกมฟุต
ยิงบอล
ครับผมยิงบอล
บอลมันจะเป็นแบบใบไม้ร่วงใช่ไหมหรือว่าฮุก
ไม่ไม่ว่า แรงแรงแบบแรงมาก
เต็มข้อ
แรงกว่าปกติครับ
แรงกว่าปกติ
เดี๋ยวอธิบายเพิ่มก็ได้ knock on คือปกติเราเวลายิงปั่นใช่ไหมครับจะเป็นปุ่ม
อ่า
special มันก็จะปั่นแบบไม่ได้แรงอะไรมากโค้งๆแต่ถ้ากด
อ่า
knock on เนี่ยมันเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพของลูกยิงที่
นี่ครับ
อ่า
นี่ครับ
ยิงยิงแบบโค้งๆได้แรงขึ้นเนี่ยมันจะแรงมากครับ
fake แล้วก็อย่างนี้ เนี่ยประมาณนี้ครับ
อ่างั้น
ลูกมันจะพุ่งแรง
เดี๋ยวให้ยินกดยิงธรรมดาทีหนึ่ง
ใช่
อ่าโอเคนะ knock on คือการยิงให้มันแรงขึ้นเดี๋ยวลอง
ครับ
ยิงธรรมดาดูก่อนว่าเป็นแบบไหนเดี๋ยวดูภาพนะครับนี่คือธรรมดา
นี่ครับยิง
อ่าธรรมดาก็เข้าธรรมดา
ใช่ครับ
อันนี้คือ knock on นะครับ
ครับผม
ดูให้ดีว่ามันจะแรงขึ้นขนาดไหน
X ทีหนึ่งอ่ะแล้วก็ knock on ป้าบ
ลูกมันจะพุ่งกว่า
ใช่ครับพุ่งว่ะ
วิธีการกดครับ
ต้องหยุดบอลครับและให้พยายามฮะให้บอลมันอยู่เท้านี่ก่อนเท้าหลัก
หยุดบอลแล้วก็ที่ R ใช่ครับ กด
แล้วเขี่ยบอลขึ้นไป
ใช่ครับกดที่ อาร์ สอง แล้วก็ปัดขึ้น อาร์ สาม นี้แล้วก็ป้าบ
เหมือนเคลียร์หนึ่งทีแล้วยิงอ่ะทีนี้ลองสอนพี่โทน
ใช่ครับ
อ่ะอ่ะ
พี่โทนรู้ไหมว่ายิงตัวไหนตอนนี้
ยิงเนี่ยตัว X หรือเปล่า อันนี้ยิงธรรมดา
อันนี้ยิงธรรมดาถูกต้องครับ
ใช่ครับนี่ธรรมดา
อ่าธรรมดาทีนี้
อ๋อยิงธรรมดา
knock on คือต้องให้บอลหยุดกับที่ก่อน
X R สองโอ้ย
ลองดูครับสี่เหลี่ยมไว้ก่อนทีเดียวก่อนฟึบโอเคได้ไหม
มายังก็ยังไม่เข้าช็อตใช่ครับ
อ่ายังไม่ใช่แต่ว่าสี่เหลี่ยม X ได้แล้วแต่เหลือว่ายังยังไม่เคลียร์
จะไม่เขี่ย
สี่เหลี่ยม X ปุ๊บให้ตัวหยุดนิ่งแล้วก็ค่อยกด อาร์ สอง ค้างเพื่อดันบอลเขี่ยลงมาด้านล่าง
อ่าเอาเอาไปเอาไปเอาไป
อ่า
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
สี่เหลี่ยม X อันนี้
คือกดแบบสไลด์สไลด์ใช่ไหม
ปึ๊บสไลด์เอาเมื่อกี้ได้แล้วแล้วก็แล้วก็ R
อาร์สอง
อาสองแล้วก็กด
R สองคือตัวไหนวะ
อาร์สองกับตัวนี้อาร์ สอง คือตัวหลัง
ตัวหลัง
แล้วกับตัวนี้
แล้วก็อาสามแล้วก็ตามทิศทางตามทิศทางที่ไอ้นี่ครับ
ตามทิศทางที่จะเขี่ยบอลไป
เขี่ยเขี่ยใช่ครับ
R สองแล้วไงต่อ
อ่าเนี่ยลองหยุดนิ่งๆก็ได้ครับตอนนี้อ่ากด
อ่ะ
อ่า
อาร์ สอง ค้างไว้แล้วพี่โทนก็กด อาร์ สาม ไปด้านไปด้านข้างล่าง
R สามคือไหน
อ่าใช่ครับอนาล็อกนี่แหละ
R อนาล็อก
เขี่ยเขี่ยกดให้มันหนึ่งทีให้มันเขี่ยด้วยเท้าลงมาครับ
เขี่ยมึงเขี่ยดีวะ
กด อาร์ สอง เท้าไว้
R สองแล้วค่ะ
อ่
อ่าเนี่ยอันนี้คือเขี่ย
อ๋อ
าโอเค
อ๋อ R สองแล้วมาต่อ R สาม
ใช่
อ่
ใช่
ครับ
า R สอง R สาม
มันจะเป็นการเขี่ยบอล
อาร์ สองครั้ง อาร์ สาม ปัดลงมา
สามปัดลงข้างล่าง
ปุ๊บ
เนี่ยแล้วก็ยิงเลยครับ
อ่าถูกครับไม่ต้องยิงทันทีอ่า
เย้
ได้
เนี่ย อันนี้ถูกต้องครับ
อ่านี่คือ knock on นะฮะโอเคอ่านี่
ใช่ครับ
knock on เรียบร้อยเดี๋ยวต่อไปให้พ่อเขามาสอนท่า double touch คือการเลี้ยงบอลบ้าง ท่าต่อมาที่พี่โยจะสอนก็คือ double touch double touch คือการเลี้ยงบอลถ้าเป็นภาษาฟุตบอลคือเลี้ยงแบบฟิบแฟบ
มันเหมือนกับว่าเป็นการแตะบอลจากข้างเท้าด้านในมาด้านในอีกข้างหนึ่ง
อ่า จากซ้ายไปขวาหรือจากขวาไปซ้าย
อ่าประมาณนั้นเลยครับใช่ครับ
อ่าเดี๋ยวลองให้แรชฟอร์ดทำให้ดูฮะ double touch วิธีการกด
มันก็ การกดคือเราจะใช้ปุ่ม อาร์ สาม นะฮะเป็นตัวหลักเราต้องการจะให้ double touch ไปด้านไหนเราดูด้านที่เราหันหน้ามาก่อนอย่างเช่นเราหันลงมาด้านนี้ถูกไหมครับ
หันมาข้างล่าง
เราก็ใช้อนาล็อกบังคับลงมาก่อนนะฮะถ้าเราต้องการให้ double touch จากอ่าออกไปทางด้านซ้ายเราก็กดอนาล็อกทางนี้ทีหนึ่งครับด้านซ้ายแล้วเราก็กดตามเห็นไหมฮะจะเกิดท่าทันที
อ่าสมมติเลี้ยงเลี้ยงขึ้นไป
พี่โทน เลี้ยงขึ้นจะไปทางขวาเราก็ดันอนาล็อกขวามาทีหนึ่งแล้วก็กดข้างหน้าทันทีด้วยความรวดเร็ว
อ่า
โอ้นี่ยากอันนี้ยากอันนี้ยาก
อ่าเนี่ยก็คือดูดูจากมือผมก็ได้ครับ
เออ
อ่า
เลื่อนลงมาใช่ไหมเราใช้อันนี้เป็นตัวหลักเราจะไปทางขวาเราก็กดขวา
อ่า
ไปซ้ายเราก็กดซ้ายขวาซ้ายสลับกันแค่นี้เอง
อ่า
อ๋อ
เฮ้ย
เกือบเกือบไปยังไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้ยังอันนี้อันนี้ฟิปแฟบอันนี้ฟิปแฟบครับเป็นการหลอกแบบปุ๊บ
เอ้ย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  บอลไม่ไปด้วยวิท่าไปอ่ะโอเคเลี้ยงเลี้ยงกลับมา
ใช่ครับ อ่าพี่โทนต้องรีบกดอนาล็อกทางด้านปัดขึ้นแล้วก็เดินหน้าตามทันที
อ่าโอเค
ยังฮะอันอันนี้สับหลอกอันนี้สับหลอก
อืม ติดติดทุกท่า
ติดทุกท่ายกเว้นท่าที่ต้องการ
<laughs> ยกเว้นท่าที่ต้องการ
ไม่ได้ท่าไอ้ท่าโจทย์ไม่ได้ไม่ได้ท่าอื่น
เออ ท่าอื่นได้กดบางทีกดยากกว่าท่าโจยนะเออ
ไอ้เรื่องนี้ต้องยอม
อ่าเดี๋ยวเวลาเดี๋ยวให้ไปฝึกวันทีหลัง
ต้องขอฝึกก่อนเพราะว่าเราได้ทีวีมาใหม่แล้ว
เออ อ่าเดี๋ยวจะมาเล่นเลยใช่ไหม
เดี๋ยว เดี๋ยวน้องชายผมจะรอเขาอยากจะโดนถ้าเต็มแก่แล้ว
ครับ อ่าเดี๋ยวท่านี้เดี๋ยวให้พี่โทนไปฝึกก่อนแล้วเดี๋ยวไปแข่งกันต่อทีนี้เดี๋ยวเราไปดูแมตช์พิเศษระหว่างดูบอลกับแนทกับยีนซุยกันครับเราอยู่กับแมตช์พิเศษระหว่างอินฟลูเอนเซอร์แมนยูโนหนึ่งกับ
ครับผม
pro player แมนยูโนหนึ่งเหมือนกันแมนยูปะเนี่ย
เชลซีเชลซี
นะฮะอยู่กับยีนซุยแล้วก็พี่แนทดูบอลกับแนทนะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ต้องมาเล่น eFootball แล้วคู่แข่งคือแชมป์อาเซียนแชมป์ประเทศไทยแชมป์โปรลีกเป็นไงบ้างฮะ
ผมจะบอกว่าผมเล่นเกมฟุตบอลมาเนี่ยนะครับเกือบยี่สิบกว่าปีวันนี้เนี่ยผมถึงจุดสูงสุดของชีวิตแล้ว
ขอวัดกันสักตั้งหนึ่ง
การได้เจอน้องๆระดับประเทศมา
เออ
ถล่มถลุงเนี่ย
เฮ้ย
มันคือความสุขที่สุดของผมละ
แต่ว่าการจะให้เรียกว่าอินฟลูเอนเซอร์ที่ชอบเล่นเกมกับนักแข่งอาชีพมาแข่งกันโดยที่ไม่ได้มีแต้มต่อเนี่ยมันดูไม่แฟร์เท่าไหร่
อ่า
ผมเลยมีแต้มต่อ มาให้ก็คือว่าเดี๋ยวให้น้องยีนเนี่ยที่เป็นแชมป์โปรลีกเนี่ยบุกยังไงก็ได้แต่ต้องยิงเฉพาะลูกศีรษะ
อ๋อ
ต้องมงเท่านั้นถึงจะทำประตูได้
โอเค โอเค
ส่วนดูบอลกับแนทใช้จะยิงจะตอกส้นจะมงจะอะไรก็ได้หมดเลย
อ่าโอเค
แต้มต่อโอเคไหม
ได้
โอเคนะ
ได้
อ่าโอเคเดี๋ยวไปดูกันว่าแมตช์นี้ดูบอลกับแนทและยีนซุยจะเป็นยังไงครับ
ได้ครับ
เล่นเลยยาวๆแล้วเดี๋ยวผมพากเอา แมนยูเจอกับเอซีมิลานของยีนซุยซึ่งโจทย์ก็คือยีนซุยต้องเข้าทำด้วยลูกหม่งเท่านั้นเปิดหม่งนะครับโจทย์ของยีนซุยนะครับ ให้มาทางขวาเอาแล้วบอลชิ่งมาแล้วออกมาลูกนี้แล้วต้องเปิดหม่งโอ้โหมันเกะอ้าว ยังไงผู้ตัดสินชี้จุด
จุดโทษ
<laughs> ยังไงครับ
อะไรเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย
ชี้ลูโดนนำฟาวไม่ได้คุณต้องยิงออกคุณต้องยิงออกเพราะกติกาคือเปิดหม่ง
เดี๋ยวยิง เดี๋ยวข้ามคานให้
ข้ามคานเนี่ยต้องข้ามคาน
อย่าเข้านะ
อันนี้ไม่ได้อันนี้เดี๋ยวต้องยิงคืนต้องไม่ถึง
คือยิง
คืนมาที่ไม้ไม่ยอมปล่อยแล้วโอเค
โอเคโอเค
คือยีนซุยเนี่ยต้องออกริมเส้นเพื่อโยนนะครับ มาทางขวาจังหวะนี้ฟอเรนซี่เล็งหยอดมงเรียบโอ้ยไม่เข้า
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เอาโถ
ได้ไหมอย่างนี้ถือว่าได้ไหม
อันนี้ไม่ได้อันนี้ถือว่าใช้เท้า
ไม่ได้ไม่ได้ reset reset
ลีติดสีมงเคียย้อนกลับมาไม้ไม่ยองหลบให้ยีนซุยหาจังหวะเปิดริมเส้นอยู่ครับต้องเปิดมงนะครับ เลี้ยงหนีมาให้มา แล้วเล็งเล็งแล้วฟลอเรนซี่เล็งหยอดลูกนี่เรียบร้อย อันนี้คือถือว่านำหนึ่งศูนย์แล้วเพราะว่าเปิดมง
ครับ เปิดผมครับ
โอ้โห
เข้าหัวเลยเข้าหัว
ลูกโชว์สุดยอดอ้าวแล้ว
ไอ้
คืนแบบนี้
โอ้โอนังอ่ะ
เปิดมามงจะมงตรงนี้เลย จบครึ่งแรก้ชอ
โอ
เมนูจ่ายติดอ้าวมาแล้วเดียวเดียวขวามียิงไกลเลยโอ้โห
ออนน็อกออนพีซน็อกออน
นี่คือ knock on ที่สอนพี่โทนไป ดูภาพช้า knock on แบบไหนฮะจังหวะตัดบอลได้ตรงกลางสนามครับแล้วดูครับ หยุดหนึ่งทีเขี่ยแล้วยิงนี่ฮะสูตรสำเร็จเลย อดดีกว่า แต่มุม
เออ
เสาแรกเตะทิ้งเอาเขี่ยไม่ดีปั่นเลยเรียบร้อย
เอา โอ้ย
กองหลังในเกมนี่กับแมนยูของจริงนี่
เพราะเราพอๆกัน
เออดีฮะ มาอีกแล้วครับดูครับการแย่งบอลจากเท้าเลยเอาเข้าขวาปั่นไหมปั่นไหม
โอ้โห
ปั่นโอ้โห
ทำไมเราแก้เพจไม่ได้เลย
สี่อันลี
ดูสิ ดูสิจะมีทีเด็ดไหม เล่นสั้น หนึ่งสองย้อนกลับมาแถวสองเปิดจับยิงเรียบร้อยโอ้โห โอ้
โอ้ยยอมยอมยอม
ดูทิ้งท้ายไหมข้างหน้ามิลานมีสี่คนช่องมียังแล้วจบก่อนโอเค สกอร์นี่คือห้าศูนย์
น่าสวยน่าสวย
ห้าศูนย์เออเป็นไงตึงมือไหม
สุดยอดมากนี่คือเบอร์หนึ่งของอาเซียน
เบอร์หนึ่งอาเซียนแล้วก็เป็น
เรา เราเล่นอีกค่ายหนึ่งแล้วเราแพ้แค่ห้าลูก
เออ โอเค
โอเคละ
ถือว่าโอเคแล้ว
ถือว่าประสบความสำเร็จ
เออ เอาช่วงท้ายน้องยีนฝากผลงานหน่อยคุณผู้ชมกำลังจะแข่งโปรลีกใช่ไหมฝากหน่อยเชียร์หน่อยตอนนี้อยู่โปรลีกอยู่ทีมอะไรแล้วก็เริ่มแข่งขันวันไหน
ก็ฝากเชียร์อ่าทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดของผมด้วยครับ ก็อ่าจะเริ่มแข่งขันโปรลีกในวันที่อ่ายี่สิบ เมษายนนี้นะครับ ก็ฝากติดตามเพจ Elite Thailand ครับ ทั้ง TikTok YouTube Facebook อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ฝากติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับ
ช่องทางส่วนตัวล่ะมีไหม
ช่องทางส่วนตัวก็เป็นอ่า Facebook อ่ายีนซุยครับ ก็เป็นภาษาอังกฤษครับ ก็ J E A N แล้วก็ S แล้วก็ U I ครับผมยีนซุย
อ่า
โอ
ยิน้สุยฝากไว้ด้วยน้องคนนี้อนาคตไกลแล้วก็ปัจจุบันนี้อายุแค่สิบห้าปี
ครับผม
ยังเก่งขนาดนี้เดี๋ยวรอดูว่าถ้าเขาโตขึ้นกว่านี้เนี่ยจะมีโอกาสไหมปีนี้นอกจากอีลีกแล้วกำลังลุ้นแข่งขันชิงแชมป์โลกอยู่ด้วย
ใช่ครับ
ขอให้ไปให้สุดนะ
ครับผม
แล้วก็ขอให้เก่งกว่าพ่อให้ได้ <laughs> อ่าเดี๋ยวติดตามเชียร์น้องยีนด้วยนะครับ